ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ ตอนนี้บรรยากาศก็
เจ้าทุกเรื่องใด บอกไอ้ได้บ่น้องนาง
<laughs> โอ้โห อารมณ์ดีขนาด
ไอ้พร้อม
อันนี้คือหาบ เบาๆนะคะ
หักไปครึ่งหนึ่งครับ
<laughs> เมื่อกี้กะว่าจะเอาเที่ยวเดียวเนาะ เนี่ยข้างละขนาดนี้นะคะ กำลังยกแค่นั้นนะ ไม้หักไปครึ่งหนึ่ง ก็เลย ต้องได้ แบกสองรอบโอ้หาบสองรอบ วันนี้ไม่มีผู้ช่วยนะคะ งวดก่อนเรามีหมูแบรนด์กับพี่เพนนะคะ รอบนี้คือสองตายาย หาบกันเอง โถแล้วก็หาบออกไปใส่รถซาเล้งด้านนอกนู่นนะคะเดี๋ยวก็ จะไปอีกนาหนึ่งนู่น มือกล้องก็เสี่ยงเหมือนกันนะคะนี่ เสี่ยงที่จะตกหลุมแล้วก็ โทรศัพท์จะตกน้ำได้ สองตายายก็นี่ค่ะสามละ กำลังได้ครึ่งหนึ่งนี่นะคะ ตอนนี้กำลังพักยก เพราะว่าเหนื่อยแล้ว วันนี้น่าจะได้แค่ ถอนกล้าก่อนนะคะ พรุ่งนี้ค่อย สามแล้วก็ถอนหญ้า นี่คือหาบสองรอบแล้วนะคะ ดู สภาพตายายเหนื่อยแล้วค่ะนุ่น <laughs> เหนื่อยแล้ว <laughs> เหนื่อยแล้วก็พักนะนี่ เหลือแค่นี้ ทำสองคนนะคะนี่ กี่เดือนแล้วยาย2 เดือนแล้วยังไม่เสร็จนะคะ มีแต่หญ้า ดูค่ะนี่ คนออกจากนามานะคะดู หญ้าเยอะนะคะถอนสองคนตายายดูค่ะนุ่น จะเสร็จแล้วครึ่งหนึ่ง เหลืออีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นนะคะหนู พักเหนื่อย
กลับบ้านเดี๋ยวนี้แหละนอนแล้ว
ตาจะทอดจาก
บืนมุดจิบ่
ตาจะทอดจ้า
ตาตะปูกับตาหยิบ
หามาถึงรถแล้วก็ต้อง ตัดใบข้าวออกด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
โอ้ตากล้องหอบแล้วค่ะ เดินสองรอบ
ไม่ได้หอบเดินเฉยๆ
<laughs>
ไม่เห็นหอบอะไรเลย
หายใจหอบ
อ๋อ ได้ยินว่าหอบหอบหอบ หอบอะไร
เที่ยวที่สองนะวันนี้ก็ได้น้อยกว่าวันนั้นใช่ไหม
ครับ เพราะว่าเอาไปเยอะแล้วมัน ทรายครับ
สายดำไม่ทันโอ้ นะเดี๋ยวเราไปกัน ที่นานู้นต่อกันเลยค่ะ ตอนนี้มาถึงนาแล้วนะคะ นาของเรา ได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เย้มือพรุ่งนี้ก็ถึงนู่นนะครับนู่น เสร็จ
20-30% นะ ตอนนี้เราก็ซ่อมจาก สระนะคะนี่ มาถึงนี่แล้วค่ะนี่
ใกล้เสร็จแล้ว
วัน พรุ่งนี้ก็ จากนี้ก็น่าจะถึงนู่น
เราทำ ด้วยใจนะครับ
ทำเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆ วันนี้ได้มา30 มัดนะคะ นี่คือ
32 มัด
ถอนหญ้าไว้บ้างแล้วนะคะนี่ที่เราถอนหญ้าออกเราก็จะสามไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็ต้อง นี่ค่ะ มาก็
ใส่เลยครับตรงนี้
<laughs> เนี่ยดำเลยค่ะตรงที่เราถอนหญ้าไว้แล้ว แล้วก็นี่ฝั่งนี้คือยังไม่ได้ถอนหญ้านะคะนี่ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ถอนหญ้า เราก็จะถ่ายเป็นคลิปไว้ให้รับชมนะคะ ชีวิตชาวนากับควานช้าง เสร็จจากนี่ก็ ไปดูแลช้างกันต่อค่ะ เดี๋ยวเอา กล้ายายไว้ก่อน
แล้ว
ไว้ตรงนู้นตรงท่อนะ ก็มาลงตรงนี้อีกจุดหนึ่ง ลำบากก็ต้องสู้นะคะเพราะว่าดีกว่าเรา ซื้อข้าวเขากินนะคะซื้อข้าวกินแพง แต่ว่าของเราขายให้เขาราคาถูก แต่ถ้าซื้อเขากินนี่ราคาแพง
ไม่สมศักดิ์ศรีเลยครับ
<laughs> ไม่สมศักดิ์ศรี เราถือว่าโชคดีแล้วนะคะที่ ไม่ต้องซื้อข้าวกิน
ของที่ทำกิน
ตั้งดูด้วยเจ้าเนาะรากมันไม่ถึงน้ำ
เราจะไม่ลงครับ
<laughs> ว่าจะไม่ลงไม่ได้ เพราะว่าต้นมันไม่ถึงน้ำเดี๋ยว
ตรงนี้
พรุ่งนี้ก็มาถึงนี่เลยนี่
ไล่ถึงตรงนี้
พรุ่งนี้น่าจะถึงนี่แล้วเจ้านี่พรุ่งนี้น่าจะถึงนี่
มือตรงนู้น ฮะ ถึง ถ้าไม่ถึงก็ถึงอยู่แล้ว
<laughs> ไม่ถึงก็คนเดินมาให้ถึงก็พอ ข้างในก็เยอะเลยนุ่นข้างในก็มีแต่นกเขานุ่น
นกเขาแล้วไม่ใช่นกเราจะไปสนอะไรก็ไปเป็นของเขา ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย
เสร็จแล้วก็อาบน้ำชำระร่างกายก่อนกลับบ้าน ค่ะก่อนกลับบ้านนะคะ ทุกครั้งนะคะนี่หมูแบรนด์ชอบมากเลยค่ะ เวลานี้ ที่อยาก
เวลาสดชื่นนะครับเวลานี้
<laughs> หมูแบรนด์บอกว่าอยากสดชื่น เมื่อวานทั้งวันเลยค่ะสดชื่น แป๊บเดียวก็พออยากสดชื่น วันนี้อดวันนี้ไม่ได้มาเลยนะคะวันนี้
เดี๋ยววันนี้พ่อจะอาบแทนนะครับสดชื่น
นี่ใครเคยบ้างคะนี่เพราะว่า ก่อนกลับบ้านเพราะว่าเราก็
โอ้ยสดชื่นสดชื่น
อยู่กับโคลนนั่งถอนกล้าทั้งวัน อาบน้ำสระ <laughs> เย็นสดชื่น สมัยเด็กๆก็จะใส่นุ่งผ้าถุงบ่ ตีโป่งนะคะ โอ้มีสายบัวด้วยเจ้านี่วันหลังเก็บสายบัวไปแกง
โอ้ น้ำลึกมากเลยครับโอ้โห
ระวังไม้เด้อตาเขาใส่ไม้ไผ่เยอะเลย เดี๋ยววันหลังเก็บสายบัวไปแกง
แกงอีหนู
แกงอีหนู แกงสายบัวปลาทู
โอ้ย ชื่นมากครับสดชื่นมาก
สดชื่นล้างขี้ดินขี้โคลนออกนะคะถึงบ้านจะได้ซักง่ายๆหน่อย อะไรทำอะไรนั่น โอ้ย มีการถอด
นี่คือวิถีชีวิตของชาว
<laughs> ตือชีวิตนะคะ <laughs> ต้องทำความสะอาดก่อนเข้าบ้านเพราะว่าถ้างั้นโอ้โหซักยากมากนะคะนี่ ซักไม่อยากจะออก ขี้ดินเกาะ
ไปถึงบ้านแล้วก็ ตรงนี้ใส่ได้อีกนะครับ
<laughs> ตรงนี้ใส่ต่ออีก นะเดี๋ยวเราต้อง รีบกลับไปทำความสะอาดที่พักช้างกันต่อนะคะ โอ้โหจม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 เฮ้ยเกือบแล้ว
เดี๋ยวมาเป็นคู่กันนะฮะ
โอ้ เดี๋ยวได้ทำนาตากแดดนะ ถ้าหายแว่นไป
โอ้
เอาค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่บ้านตะกลางเลยค่ะ
คันคายครับ
คันขาย
คันแล้วก็ต้องขาย
เดี๋ยวคุณแม่ขอล้างด้วยนะคะเพราะว่ามีแต่ขี้โคลนเต็มกางเกงเลยนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ สมุนลูกน้องวิ่งต้อนรับ คึกครื้นเลยดูเจ้ากาแฟ โอ้โห โอ้ มาถึงก็สำรวจบ้านแล้ว <laughs> เพราะว่า ใกล้เป็นจริงแล้วค่ะใกล้ความเป็นจริงแล้ว เอ๋ หมูแบนบอกว่า พรุ่งวันนี้ก็เสร็จแล้ว
ก็เท่ากับเสร็จนะครับดู อลังการมาก
เหลือแค่ข้างบนใช่ไหมตีฝ้าใช่ไหมคะ
ก็พรุ่งนี้เขาจะมาฉาบครับพรุ่งนี้
อ๋อ เหลือฉาบปูน
ฉาบเสร็จปูพื้น
ปูพื้น ตีฝ้าใส่กระจกโอ้ใส่หน้าต่างบ่
โอ้ ต้องอันนั้นก่อน ฉาบเสร็จ แล้วก็ ไอ อะไรนะ ตีฝ้า เสร็จแล้วค่อยมาปูพื้นหลังสุดนะครับ โอ้นี่น่าจะเป็นตะโขหรือเปล่า
ก็ขอใคร ใส่ด้ามพร้อมเหรอ
คอนะครับคอ
ทำไมไม่ด้ามสั่งด้ามด้วย
เอ้า
ด้ามเจ้าเหรอ
เขา ขายทั้งด้ามเลยครับ
เหรออ๋อ อ่ะ ภารกิจนะเสร็จแล้วก็มาภารกิจช้างค่ะเสร็จหรือยัง
โอ้เบน โอ้ เองเลย
ใครอยู่ คอนเทนอยู่คนเดียว
น้ำไม่น่าตื่น จิมอนจับส้ม ไอ้รถนายกี่ตื่น รถไหน
ก่อนเตยไปไหนนะ
ไปปลูกหญ้า
ก่อนเตยไปปลูกหญ้าค่ะ
วันนี้ดีนะครับวันนี้กลับมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้ดีหน่อยวันนี้กลับมา ภารกิจทางบ้านเสร็จเพราะว่าสองควานจัดการเรียบร้อยแล้วค่ะ
อีนิโมเบร
คิดว่าปกติกลับมานี่ ก็ต้องมา ต่อด้วยงานช้างทางบ้านนะคะวันนี้คือ ถือว่าโชคดี
ฟังซึ่งหมด
เสร็จภารกิจ
เอ๊ะ
นะยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามด้วยนะคะในช่องของเรานะคะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ